ต่อยต่อย เอ้ยเอ้ยหลบหืม step มา step มาเอ้ยชึบ ชึบ มาเลยมาอุ้ยเหี้ยไป น่ากลัว อะไรเจอปลาเกียวปะล่ะ แล้ววันนี้ผมจะมาสาธิตการเอาชีวิตรอด ในโลกที่มีชื่อว่า ARK The Fittest เฮ้ย เฮ้ยเขาวิ่งไปไหนกันอะ โลกนี้เต็มไปด้วยความ กระหาย มีการฆ่าทำลายล้างเผ่าพันธุ์ เฮ้ยเขาเขาวิ่งไปทำลายกันอะเราก็ไปกับเขาด้วย เฮ้ยอ๋อมีกอง เฮ้ย เฮ้ยเก็บ เก็บเก็บให้หมด เก็บ เก็บเก็บเก็บไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บเก็บ เก็บไม่รู้อะเก็บหมด เก็บหมด เฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่ง ไม่รู้อะไม่รู้อะ มีอะไรเก็บหมดครับ อุ้ยอุ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงไปทำเขาทำไม ไปทำเขาทำไม เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไปแล้ว เฮ้ยอย่าทำผม เฮ้ย เอาดิมาดิเฮ้ยเพิ่งใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะเรามีโล่อ่ะ เอาดิมาเฮ้ยมีโล่ไว้ อะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเหรอ เฮ้ย ต่อยต่อย เฮ้ยเอ้ยหลบหืม step มา step มาเฮ้ยชึบ ชึบ มาเลยมาอุ้ยเหี้ยไป น่ากลัว อะไรเจอปลาเกียวปะล่ะ ปลาเกียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยพึ่งยิ้มก่อน เฮ้ย เฮ้ยยิ้มก่อนยิ้มก่อนเพื่อน ยิ้มก่อน เฮ้ยกูมีโล่เว้ย ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้มก่อน ก่อน ไอ้เหี้ยเลือดอยู่ตรงไหนวะ มาดิมาดิ มาดิ มองไม่เห็นอยู่ไหนวะ เอาตัดวิ่งหนีอ่ะเฮ้ยมึงวิ่งหนีอ่ะ ฮะ มึงวิ่งหนีกูเหรอ อุ้ยเดี๋ยววะเฮ้ย เดี๋ยวโลพางไงบ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเลย เอ้ยมาเลย มาเลย เอ้ยแยบ แยบแยบไอ้สัตว์อย่าหนี นี่ หนีไม่พ้นหรอกไอ้เลว มีขวานแล้วยังกลัวอยู่อ่ะฮะ มึง ที่ไหน กูไม่มีเสื้อด้วยมึงมีเสื้อยังกลัวกูอีกเหรอฮะ มึงกลัวกูเหรอฮะ มานี่สิ โลกนี้มันโหดร้าย มาสิ มา ไอ้สัตว์อย่าหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลือดมันแตกครับมันแตกมันแตกแตกมันแตก ไอ้เหี้ยเลือดเราจะหมดแล้วเนี่ย อย่าหนี ไหนวะ อย่านะ อันนี้ เออ อุ้ยอุ้ยเหี้ยกระดูกแตก ไอ้สัตว์มึงอย่าหนี มึงอย่าหนี เฮ้ยมึงกิน มึงกินของอ่ะสเต็ปมาว่ะ โอ้ยโอ้ย เจ็บ เฮ้ยไอ้สัตว์อย่าหนีเว้ย เฮ้ยของกินเบอร์รี่อ่ะ กูเหนื่อย โอ้ย เออผมลืมแนะนำตัวเลยนะครับผมผมเป็น เอ่อผมชื่อนาย Maloner นะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงตัวเองตกกระจาย อ้าวโดโด้ นี่ครับก่อนอื่นนะครับเราต้องหา หาเสบียง นี่โดโด้เนี่ยเป็นเสบียงชั้นดี เพลงเร้าใจไปเลย ขี้ ขี้ใครอ่ะ ก่อนอื่นเราต้องมีอาหารเพื่อ เอาไว้เป็นเสบียง เราจะได้มีกินมีใช้ในทุกวัน ในวันข้างหน้าอ้าวเฮ้ย <coughs> ไปไหนล่ะ ไหนเรามีเนื้อเท่าไหร่แล้วเนี่ย ว้าว เอิมเฮ้ยพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจทำอะไรพี่เลยนะ ไม้ เฮ้ย มาหาทำไม เกะกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยขอโทษ อุ้ยเหี้ยแมลงเต็มเลย เฮ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งยิงดิ เฮ้ยมึงจะเจอพวกวะล่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แป๊บหนึ่ง จะเอาธนูเฮ้ยธนูอยู่นี่นี่หว่า มาสิ อืมรีบก่อน รีบก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย อ้าวกระดูกแตก เอ้ย โอ้ย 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 หัว หัวใจเต้นแรง โอ้ย โอ้ย โอ้ยกิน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  กินกินให้หมด โอ้ย โอ้ โอ้ยเกือบตาย มันโหดร้ายจริงๆครับ เห็นไหมแมลงหืมสุดยอดเลยแมลงเออ เฮ้ยมันก็คิวกันกระจุยกระจายดิ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเราทำไงอ่ะผลกดเหรอเนี่ย อ้าวชิบหายละ อ้าว อุ้ย เสื้อแตก โอ้ย หลบใต้ต้นไม้เหรอ เอ้ยไม่ได้อ่ะ ตายสงสัยเราคงต้องตายนะตรงนี้แหละ อุ้ย โอ้ย มีเสื้ออีกไหม ไม่ใช่เสื้อเราทิ้งแล้ว เอาใส่เสื้อก่อน โอ้ อุ้ย ไม่ตาย อุ้ย โอ้ แมวโหดร้ายอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยเราต้องไปหาแหล่งน้ำ เฮ้ย <laughs> กูขอโทษ อย่ามึง อย่ามึง เฮ้ยดีเดี๋ยวแบบ ยิงเหรอ ไอ้ขวาโดนกู ไอ้เร็ว เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ศพไอ้นั่นมันไม่นี่แล้ว อุ้ยหนาวอ่ะ ทำเปลี่ยนโล่ไอ้โล่นี่จะแตกอืมต้องเตรียมพร้อมหน่อย หนังไม่มีแค่นี้พอ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ เบอร์รี่ คนอยู่ไหนหมดวะ เฮ้ย ระหว่างตายอุ้ย เต็มเลย เฮ้ยวิ่งหนีก่อน มันโคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย มันไปจับยังไงอ่ะมันเร็วจังเลยอ่ะ เนี่ย แอบแอบแอบมันไม่เห็นเรา เราอยู่จนเวลาหมดได้ไหมเนี่ย เฮียมันมีไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มอย่างนั้นน่ะใครไปสู้มันได้ด้วย มันวิ่งหนีใหญ่เลยอ่ะ ให้เติมน้ำมันเติมน้ำกัน หิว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  อืม ดูมัน ดูมันวิ่งหนีดิเราไปช่วยนะเฮ้ยเราเราแอบกันดีกว่า ใครไปสู้มันได้นะ แอบแอบแอบ ตายเฮียอย่าไปยุ่งกับกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบ ดูไปเริ่มเลยเฮียทีเล็กมึงไปจับมาได้ยังไงเนี่ย ถ้าอยู่จนเวลาหมดแล้วทำไงเราเราจะโหดแล้วเนี่ย ดูมันมี ไอ้เหี้ย มันมันมีเป็นพวกกันเหรอวะน่ะ หรือว่ามันจับคนเดียววะน่ะ ก็ อย่ายุ่งกับผมนะ เราจะอยู่รอดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว แอบแอบ เฮ้ย เฮ้ยแอบแอบ หวังว่ามันคงยังไม่เห็นเรา นั่นไง เฮ้ยแอบมันแอบมาหาเราเว้ยมันแอบมาหาเรา มึงอย่ามึงไอ้เหี้ย นั่นน่ะนะ ยิงไม่ถึงอ่ะ แอบแอบ เฮ้ย สู้กันสู้กัน เฮ้ยอย่าวิ่งมาหากูไอ้เหี้ย ผมไม่เกี่ยว มันไหนมันไหนมันไหน เฮ้ยอย่ามาวิ่งทางนี้ มีสิบวิเว้ย เฮ้ยมันหยิบแล้ว สัตว์วิ่งมาหากูไหม เฮ้ยเหี้ยใครวะ รีบก่อน อ๋อ ไอ้เลว นะครับนี่คือการสาธิตการเอาชีวิตรอดนะครับแต่ก็ไม่รอดนะครับผม โดนสเตโกปิดล่วงเลย ครับแล้วก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย